สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go จะขอแนะนำคาเฟ่สุดชิคที่ตกแต่งร้านด้วยโทนสีดำสุดเท่นั่นก็คือ ร้าน Blackwood Cafe and Studio นั่นเองค่ะ ซึ่งร้านจะตั้งอยู่ตรงปากซอยเจริญกรุง 71 นี่เองค่ะ ร้าน Blackwood Cafe and Studio จะมีการตกแต่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวล่ะค่ะ โดยภายนอกของร้านจะตกแต่งแบบเรียบๆด้วยโทนสีดำสนิท ทำให้โดดเด่นและสะดุดตามากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนภายในตัวร้านนั้นผนังจะเป็นปูนเปลือยแบบสไตล์ loft ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้และประดับประดาด้วยของตกแต่งต่างๆในแนววินเทจที่ให้กลิ่นอายของสไตล์ยุโรปยุคเก่าด้วยล่ะค่ะ ภายในร้านจะมีพื้นที่ 2 ชั้น ซึ่งในส่วนของชั้นล่างจะเป็นในส่วนของคาเฟ่ค่ะ ซึ่งจะมีบาร์เก๋ๆสำหรับสั่งเครื่องดื่ม และโต๊ะเก้าอี้สไตล์วินเทจให้เหล่าบรรดาลูกค้าได้นั่งจิบเครื่องดื่ม พร้อมๆกับชิลกับบรรยากาศแบบเท่ๆด้วยล่ะค่ะ ในส่วนของชั้น 2 นั้นจะเป็นในส่วนของสตูดิโอ ซึ่งเจ้าของตั้งใจไว้ว่าจะใช้เป็นในส่วนของอาร์ตแกลเลอรี่ที่สามารถให้ศิลปินมาจัดแสดงผลงานได้ด้วยล่ะค่ะ และยังสามารถใช้เป็น Co-working Space ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ และที่นี่จะเน้นเมนูเครื่องดื่มและกาแฟเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาโน่ เอสเปรสโซ่ ลาเต้ คาปูชิโน่ และมอคค่า สำหรับคนที่ไม่ดื่มกาแฟก็จะมีเครื่องดื่มพวกอิตาเลียนโซดา ชา และสมูทตี้ เบเกอรี่จำพวกเค้ก ครัวซอง ซึ่งในอนาคตนั้นทางร้านจะมีเพิ่มเติมเมนูอาหารอีกด้วยล่ะค่ะ Blackwood Cafe and Studio เป็นคาเฟ่ที่ผสมผสานความเท่ ความคลาสสิก และแนววินเทจไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับการมานั่งชิลในวันสบายๆ หรือว่าจะชวน the gang มานั่งเมาท์มอยจิบกาแฟในช่วงวันหยุดพร้อมถ่ายรูปในมุมสวยเท่ๆ อีกด้วยล่ะค่ะ เราขอบอกเลยละว่า Blackwood Cafe and Studio จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจและน่าลองแวะมาเช็คอินกันนะคะ Blackwood Cafe and Studio จะเปิดให้บริการทุกวันโดยวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 7 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่ม วันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 8 โมงถึง 1 ทุ่มค่ะ ร้านจะอยู่ติดกับถนนใหญ่ปากซอยเจริญกรุง 71 ไม่มีที่จอดรถนะคะ ถ้าใครขับรถส่วนตัวมาแล้วก็สามารถจอดรถได้ที่วัดสุทธิวราราม ที่จะอยู่ห่างจากตัวร้านประมาณ 500 เมตรค่ะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ที่วิดีโอของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ถ้าหากมีคำแนะนำหรือติชมอะไรแล้วก็ อย่าลืมบอกกันมาได้เลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเราที่จะอัปโหลดทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนจงให้กำลังใจตัวเองเสมอๆ อย่ามัวแต่เฝ้ารอรับจากใครๆ แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ